โดนใจแฟนคลับผู้ชมอย่างจังหลังสรยุทธน้องไบรท์ใช้ภาพนี้โปรโมทละครเรื่องใหม่ของช่องแต่กลับขยี้ปมการเมืองขั้นสุดเป็นอีกหนึ่งรายการข่าวที่กำลังอยู่ในกระแสนิยมของผู้ชมสำหรับรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอที่มีผู้ประกาศข่าวอย่างสรยุทธสุทัศนจินดาและไบรท์พิชยทันเป็นผู้ดำเนินรายการเรียกได้ว่าสมเป็นผู้ประกาศข่าวคู่บุญของแฟนๆระหว่างการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นข่าวคราวในแต่ละวันทั้งคู่ยังพูดคุยกันนอกจอจนกลายเป็นมีมามากมายในโลกโซเชียลที่แฟนข่าวมักนำไปใช้จนกลายเป็นมีมฮอตฮิตที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับหลายๆคนยั่วน้ำลายสรยุทธโชว์กินตำมะม่วงกลางรายการตามกระแสลิซ่าแบล็คพิงค์โดนเพิ่มอีกรายสรยุทธเอาจริงเตรียมจ่อฟ้องหลังเจอชาวเน็ตปากแจ๋วเจอกันที่ศาลสรยุทธเตรียมดำเนินคดีหลังคนเจอแซะโพสต์ภาพลิซ่าสรยุทธปั่นจัดใช้ภาพคู่ทีมหมอชลน่านโปรโมทละครและเรียกที่ผ่านมาเรียกได้ว่ากระแสการเมืองกำลังร้อนแรงและเป็นที่สนใจของประชาชนคนไทยหลังจากที่ได้ทราบผลโหวตอย่างเป็นทางการของการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยล่าสุดระหว่างการถ่ายทอดของรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอหลังที่สรยุทธและน้องไบรท์นำเสนอข่าวเสร็จแล้วต้องโปรโมทละครเรื่องใหม่ของทางช่องมีชื่อเรื่องว่าเกมรักทรยศประราชกว่าทั้งพิธีกรข่าวคู่นี้ได้สร้างมีมใหม่ขึ้นมาอีกครั้งโดยสรยุทธได้ใช้ภาพคู่ของทีมพิธาและหมอชลน่านที่โพสท่ารูปหัวใจด้วยกันมาโปรโมทละครเรื่องนี้เนื่องจากทีมงานไม่มีภาพประกอบของละครโดยเจ้าตัวเผยว่าภาพประกอบก็ไม่มีอยากจะโปรโมทให้เหลือเกินเกมรักทรยศมันก็ต้องจำเป็นละนะน้องไบรท์มันจำเป็นไม่งั้นมันจะแห้ง